สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน YouTube ช่องของบัวนะคะ มีอาหารไทยอร่อยๆมากมายค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บัวนะคะ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะบัวมีเมนูอร่อยๆมานำเสนอค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ใส่น้ำมันลงไปในหม้อทอดนะคะ เปิดไฟแรงค่ะ พอน้ำมันร้อนจัดนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ พอใส่ปลาลงไปหมดแล้วนะคะ ใช้ไฟแรงในการทอดเหมือนเดิมค่ะ ใช้ไฟแรงในการทอดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คอยคนดูปลาด้วยนะคะ แซลมอนของเราก็ดูสีเหลืองกรอบสวยแล้วนะคะ แซลมอนของเราก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ตอนนี้แซลมอนของเรานะคะก็สุกแล้วค่ะ ตักออกใส่จานเลยนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ แล้วเราก็มาคนน้ำยำให้เข้ากันนะคะ ใส่มะม่วงลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากเราผสมเครื่องยำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาที่เราทอดลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็ยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดตกแต่งใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานเลยนะคะ แล้วก็ตักน้ำยำนะคะ ใส่ลงไปให้หมดค่ะ ตกแต่งใส่จานแบบตามใจชอบเลยนะคะ ดูสวยและน่ารับประทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองมาทำน้ำยำสูตรนี้ดูนะคะ ทำเสร็จแล้วเพื่อนๆจะติดใจค่ะ รสชาติน้ำยำนะคะ อร่อยมากค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนิดนึงนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่ติดตามค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ